ถ้าอันนี้ผิดทุกอย่างก็จะผิดหมดเลยครับ เบรกก็เหมือนกัน เวลากดไปเนี่ยมันจะมาถูกับเท้าเราเห็นไหม เงิน ความเร็วมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างนี้ครับ พวงมาลัยเนี่ยคราวนี้ก็ไม่ถูกละปล่อยรถไหลเร็วไปแล้วบังคับไม่ทันรถจะมาบังคับเราจะมาเร่งให้เราต้องทำจังหวะเร็วๆแล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับในเรื่องของการเดาพวงมาลัยนะครับมาถึงตรงนี้เอาหูมาถึงนี่แล้วก็ปั่นพวงมาลัยไปทางนั้นให้สุดไปทางนี้ให้สุด สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูนะครับว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้มือใหม่นั้นขับรถไม่ได้นะครับผมสรุปมาทั้งหมด5ปัจจัยด้วยกันงั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ตามผมมาเลยครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ข้อที่1นะครับปัจจัยที่สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าอันนี้ผิดทุกอย่างก็จะผิดหมดเลยครับนั่นก็คือในเรื่องของท่านั่งนั่นเองครับเนี่ยครับถ้าท่านั่งเรานั่งไม่ถูกต้องนะครับก็จะทำให้ อื่นๆเนี่ยพังไปซะหมด มือใหม่หลายๆท่านนะครับที่ไปเจอมาบางทีก็ ไกลเกินขาไม่ถึงครับบางทีก็ใกล้ไป นี่ หรือว่าบางที ก็เอนไปนี่ครับเอนเอนเลยขับอย่างเอนเอนอันนี้ขาได้นะขาถึงแต่ว่านี่ฮะขับเอนเอนเนี่ยถ้ามาเห็นแนวนี้นะเดาได้เลยครับว่า เลี้ยวมีปัญหาแน่นอนเท่าที่ผมเจอมานะครับท่านี้จังหวะเริ่มเลี้ยวอ่ะมันยังพอไปได้อยู่ยังพอไปได้อยู่ แต่พอถึงตรงนี้แล้วเมื่อไหร่แล้วก็เนี่ยครับสุดแล้วแล้วเขาก็จะไปอย่างนี้ละจะส่งอย่างนี้ละ พอส่งอย่างนี้เมื่อไหร่เขาเนี่ยเลี้ยวไม่ทันแล้วอ่ะพอส่งไม่พอคืนอีกคืนคืนคืน คืนอย่างเงี้ยครับก็คืนไม่ทันอีกเช่นกันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้รถบานเข้าโค้งแล้วก็บานนู่นบานนี่คืนไม่ทันเข้าข้างใน อะไรอย่างนี้ครับก็คือสาเหตุมาจากการที่เรานั่งไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็คือแขนตึงไปและอย่างต่อมานะครับถ้าหลังเราแขนเราได้ก็จริงแต่ว่านี่ ดูขาผมนี่ฮะ ขานี่แบบตึงมากเนี่ยคันเร่งก็พอนิดนึงแต่พอมาเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยขาบี้กับเบาะเลย พอขาบี้กับเบาะอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่นะครับก็คือเนี่ยผมก็เหยียบเบรกได้แค่นี้เนี่ยเหยียบไม่สุดแป้นนะเนี่ยอันนี้คือ แล้วครับเนี่ยไม่สุดแป้นเลยเหยียบสุดแล้วไม่สุดแป้น ถ้ามาอย่างนี้เมื่อไหร่เราก็แรงเบรกก็อาจจะไม่พอคุมแรงเบรกไม่ค่อยได้คันเร่งไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับมันก็จะเมื่อยๆตึงๆเกินเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปตึงมากหรอกครับก็หย่อนๆนิดนึง กำลังดีครับกำลังดีก็ลองวัดระยะขาดูเหยียบได้โดยที่ไม่ตึงเนาะส่วนในเรื่องของความสูงนะครับเราก็จะต้องมาดูว่าส้นเราเนี่ย ลอยจากพื้นไหมถ้าสมมุติว่าเบาะใครที่เป็นเบาะสูงนะครับแล้วก็ขาทิ้งลงเยอะๆส้นมันปักไม่ถึงพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องระวังเพราะว่าเวลาเหยียบจริงๆแล้วอ่ะเราจะใช้ส้นในการปักถ้าสมมุติว่าส้นมันปักไม่ถึงพื้นโดนล้างๆไว้งี้ครับมันก็จะ คุมคันเร่งคุมเบรกได้ไม่ค่อยดีก็จะประมาณนี้ครับที่เจอกันบ่อยๆก็คือในเรื่องของแขนที่ตึงไป ขาที่ตึงไป นั่งหลังตรงเกินไป เบาะสูงเกินอะไรประมาณนี้ครับที่เจอที่เป็นปัญหายอดฮิตเนาะเราก็ค่อยๆมาปรับแก้พอปรับแก้ไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นครับ ข้อที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการไม่รู้น้ำหนักคันเร่งไม่รู้น้ำหนักเบรก อย่างที่ร้ายแรงที่สุดเลยข้อ 2.1 ก็คือถอดรองเท้าขับรถเพราะว่ากลัวไงครับกลัวไม่รู้น้ำหนักก็จะกลายเป็นอย่างนี้เลยขออนุญาตถอดรองเท้านะครับนี่ครับพอมาเป็นเท้าเปล่าอย่างนี้ครับลองดูสิ มันรู้น้ำหนักคันเร่งได้ดีก็จริงนะเพราะว่าจริงๆแล้ว นักแข่งก็เขาจะชอบใส่รองเท้าพื้นบางกันเพราะว่ามันรับรู้น้ำหนักคันเร่งน้ำหนักเบรกได้ดีแต่พอมันมาเป็นอย่างนี้แล้วยังไงต่อ เวลาเหยียบคันเร่งก็จะเหยียบไปลอยๆอย่างนี้นี่เหยียบคันเร่งลอยๆอย่างนี้ แล้วเวลาเหยียบเบรกก็ลอยๆไปทั้งขาอย่างนี้เลยนี่ครับเขาจะเหยียบเบรกอย่างนี้ที่เจอมานี่อย่างนี้เลยขับอย่างนี้เร่งปื๊ดแล้วเวลาเบรกก็ส่งไปทั้งขาอย่างเงี้ยก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่ถอดรองเท้าก็จริง แต่ว่าวางส้นถูกถามว่าขับได้ไหมทุกคนลองดูนี่นะดูใกล้ๆเวลาเหยียบคันเร่งเนี่ย ปื๊ดกดไปเนี่ย กดไปเนี่ยมันจะถูเห็นไหม เท้าส้นเรามันจะอยู่กับที่แต่ว่าพอเรากดปลายเท้าลงไป คันเร่งมันจะถูกับเท้าเรา เบรกก็เหมือนกันเนี่ยเวลากดไปเนี่ยเห็นปะ มันจะมาถูกับเท้าเราเห็นไหมกดสไลด์เท้าลงเนี่ยครับ มันก็จะมาถูกับเท้าเราซึ่งต่อให้วางส้นถูกแต่ว่าถ้ามันถูอย่างเงี้ยก็เจ็บนะครับถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใส่รองเท้าเนี่ยถูไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ เท้าด้านได้เลยขับได้ไม่ดีหรอกครับมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้อีกอยู่ดีแหละเพราะฉะนั้นแล้วครับก็ต้องขอกันเลยว่าเวลาขับรถใส่รองเท้าเถอะครับหารองเท้าที่เหมาะสมที่ถนัดกับตัวเรา มือใหม่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะครับจะแนะนำให้เป็นรองเท้าคัชชูพื้นบางๆอย่างนั้นจะรับความรู้สึกได้ดีจะทำให้คุณผู้หญิงขับง่ายขึ้นมั่นใจมากขึ้นพอเป็นคุณผู้ชาย ก็อาจจะเป็นรองเท้าผ้าใบพื้นบางๆเป็นรองเท้าแตะพื้นบางๆได้ผู้ชายผู้หญิงก็ใส่รองเท้าแตะได้นะครับแต่ว่าก็ต้องดูนิดนึงที่ส้นไม่หนาเกินพื้นไม่หนาเกินจะทำให้เราขับง่ายขึ้นครับ ต่อไปก็ยังอยู่ในเรื่องของน้ำหนักคันเร่งกับเบรกอยู่ก็จะเป็นข้อ 2.2 นะครับอาการนี้เลยครับ เงิน เงิน เงินไม่รู้อ่ะพอหรือยังไม่รู้เหยียบ พอหรือยัง พอหรือยัง คือถ้าเราเหยียบอย่างนี้เมื่อไหร่นะครับรถเนี่ยมันจะความเร็วมันจะไม่คงที่มันจะเร็วช้าเร็วช้าแล้วพอความเร็วมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างนี้ครับ พวงมาลัยเนี่ยคราวนี้ก็ไม่ถูกละก็เหมือนอย่างที่ผมบอกทุกคนนั่นแหละครับว่าเราต้องมาลองน้ำหนักคันเร่งดูก่อนนะอะไรอย่างนี้ครับ เนี่ยพอเรา เริ่มเรียนรู้น้ำหนักคันเร่งแล้วอ๋อรถเราเป็นประมาณนี้เราเหยียบแค่นี้รถมันก็เร่งขึ้นแล้วเท่านั้นแหละครับเราก็จะใช้มันได้ ถึงต่อให้อันเนี้ยผมใส่รองเท้าที่ถือว่าส้นค่อนข้างหนา แต่ว่าตอนขึ้นรถมาผมก็ลองแตะๆดูปรับตัวนิดๆหน่อยๆคราวนี้มันก็รู้จักรถแล้วรู้จักน้ำหนักแล้วมันก็จะขับได้ดีขึ้นครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคันเร่งเบรกก็ต้องทำเหมือนกันเราก็ต้องมาเรียนรู้น้ำหนักกดเหมือนกันครับว่าเนี่ยรถเราน้ำหนักกดประมาณนี้เราเหยียบเบรกประมาณนี้แล้วรถเราจะช้าลงเท่าไหร่อันเนี้ยก็ต้องมาเรียนรู้กันด้วยเพราะว่ามันจะมีผลต่อในข้อ3นั่นก็คือ ปล่อยรถไหลเร็วไปแล้วบังคับไม่ทันนะครับ ทำไมนะหรอเพราะว่ามือใหม่หลายๆท่านทั้งในเรื่องของการเลี้ยวเอ่ยในเรื่องของการถอยจอดถอยเข้าซองต่างๆนานาเอ่ยถ้าเราไม่เคยเรียนรู้ที่จะคุมรถให้ช้าเนี่ยรถจะมาบังคับเราจะมาเร่งให้เราต้องทำจังหวะเร็วๆอ้าวรถบอกว่าฉันจะเร็วแล้วนะเธอหมุนพวงมาลัยตามฉันเร็วๆนั่นแหละคราวนี้เราก็จะต้องมาทำตามรถแล้วแต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะคุมความเร็วรถได้ ด้วยการเบรกเนี่ย มันก็จะทำให้เราบังคับรถได้เธอจะเร็วเหรอฉันช้าฉันอยากให้เธอช้าเราก็เหยียบเบรกเติมน้ำหนักเบรกให้รถค่อยๆไหลช้าๆมือใหม่หลายๆท่านเลี้ยวไม่ได้ถอยเข้าซองไม่ได้แต่ว่าพอมาหัดอันนี้ปุ๊บคุมรถให้ได้ปุ๊บคราวนี้กลับมาทำได้เลยตัวอย่างเช่นนะครับที่ผมไปสอนมาในคอนโดในลานจอดอะไรก็แล้วแต่พอเห็นแล้วปุ๊บอุ้ยลานแบบนี้เราจอดไม่ได้แน่เลย เพราะว่าเนี่ยครับใส่เกียร์ปุ๊บรถไหลฟิวอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามาบังคับให้ช้าได้ช้าที่สุดเลยแต่ว่าก็ยังไหลอยู่นะคราวนี้เราก็จะมีเวลาแต่งมีเวลาคัดพวงมาลัยอะไรเงี้ยครับมันก็จะทำให้เราขับง่ายแล้วคราวนี้พอเราบังคับให้ช้าตามใจเราแล้วลานจอดนั้นก็จะกว้างขึ้นมาทันทีเลยอันนี้ครับก็เป็นจุดที่ทำให้มือใหม่หลายๆท่านขับรถกันไม่ได้นะครับ ปัจจัยที่ทำให้มือใหม่ขับไม่ได้ข้อที่4นะครับนั่นก็คือในเรื่องของ การเลี้ยวแบบนี้ครับนี่ การส่งพวงมาลัยแบบนี้คือต่อให้เรานั่งถูกท่าจากข้อ1ก็จริงนะครับแต่ถ้านั่งถูกท่าแล้วเลี้ยวแบบนี้แล้วก็ ก็ขับไม่ได้ครับเพราะว่าสมมุติผมอยากจะเลี้ยวเนี่ยผมก็หมุนพวงมาลัยไปแค่นี้ถูกไหมทีเดียวเลยเห็นปะแต่ถ้าสมมุติว่ากลัวก็ไม่รู้มันไปหรือยังอึบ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  เนี่ยกลายเป็นหมุนต้อง 3-4 ทีเนี่ยก็จะไปก็จะกลับถ้าเลี้ยวแบบนี้เมื่อไหร่แล้วเราก็เดาได้เลยครับว่ารถเนี่ยน่าจะบานหลุดออกนอกเลนแล้วก็ในเรื่องของการเลี้ยวไปแล้วเลี้ยวกลับไม่ได้สมมุติว่าเราเลี้ยวไปชืบปึ๊บอ้าวแล้วเวลาจะคืนล่ะคืนก็คืนอีกท่าหนึ่ง เลี้ยวมาเลี้ยวขวามาปึ๊บ แล้วเวลาจะคืนก็คืนอีกท่าหนึ่ง เนี่ยผมก็เลยให้ทุกคนมาฝึกกันในเรื่องของเวลาเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดทุกคนก็จะได้รู้ไงว่าอ๋อก็เวลาท่าเลี้ยวก็คือเลี้ยวแบบนี้เวลาจะคืนไปอีกฝั่งมันก็คือการเลี้ยวไปอีกฝั่งนั่นเองครับนั่นเอง ปัจจัยข้อที่5ข้อสุดท้ายแล้วนะครับก็ยังอยู่กันในเรื่องของพวงมาลัยพวงมาลัยอีกแล้วเหรอใช่แล้วหลายๆท่านที่ไปเจอมาเขาจะบอกเลยว่าก็ครูสอนว่าเนี่ยก่อนที่จะถึงทางเลี้ยวเนี่ยเตรียมเลยเตรียมแล้วพอถึงทางเลี้ยวเนี่ยหักไปเลยนี่เลี้ยวประมาณนี้แหละองศาประมาณนี้โค้งประมาณนี้องศาประมาณนี้แน่นอนนักเรียน ก็อย่างที่ทำคลิปให้ดูแล้วครับว่าพวงมาลัยแต่ละคันมันไม่เหมือนกันถึงต่อให้เป็นคันเดียวกันแล้วเราขับคนละความเร็วมันก็ยังไม่ได้เลยแล้วสิ่งที่ถูกต้องทำยังไงก็ค่อยๆเลี้ยวพวงมาลัยไปดูตามโค้งผมจะบอกเสมอว่าใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆดูทางไปว่ามันพอหรือยังมันกลับมาอยู่กึ่งกลางของทางหรือยังถ้ามันยังไม่ถึงก็ค่อยๆเติมค่อยๆเติมถ้าถึงแล้วก็นิ่งไว้หรือว่าถ้าเยอะเกินก็ค่อยๆคืนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบ ประมาณเนี้ยพัว ไม่ขาดก็เกินไม่รอดหรอกครับหรือจังหวะที่เติมเนี่ยสมมติว่าตอนแรกเริ่มมาถูกนะเริ่มมาถูกเริ่มมาถูกแต่ว่าเฮ้ยเริ่มเอียงเริ่มเอียงหักพัวอะไรเงี้ยคราวนี้พุ่งเข้าในอีก ก็ถึงบอกครับว่าอย่าเดาโค้งใจเย็นๆค่อยๆขับค่อยๆดูภาพเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับในเรื่องของการเดาพวงมาลัยนะครับนั่นก็คือมือใหม่หลายๆท่านครับเวลาจะจอดรถอ๋อคุณครูบอกว่ามาถึงตรงนี้เอาหูมาถึงนี่แล้วก็ปั่นพวงมาลัยไปทางนั้นให้สุดไปทางนี้ให้สุดมันก็คือการเดา ถูกต้องไหมครับเราไม่ได้ดูไปหักไปดูไปหักไปอ๋อนี่อยู่ตรงนี้หักแบบนี้อยู่ตรงนี้แล้วหักแบบนี้ แต่เราเดาไงเนี่ยเราจอดอยู่เฉยๆแล้วเราเดาว่าอ๋อเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปทางนี้แหละมั้งเอาเป็นว่าค่อยๆฝึกดูภาพเอาค่อยๆหมุนพวงมาลัยเอา แล้วยางเราก็จะไม่เสียด้วยยางเราจะไม่มาบี้กับพื้นผมเทสมาเนี่ยบี้อย่างเงี้ย100 ครั้งยางก็เสียแล้วไม่ต้องไปจำหรอก ค่อยๆเลี้ยวอย่างเงี้ยครับค่อยๆรถไหลไปเนี่ย รถค่อยๆไหลเราก็ค่อยๆดูทางเอาอย่างเงี้ยครับยางมันก็จะค่อยๆกิ้งเนี่ยแล้วยางมันก็จะไม่เสียแล้วเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันก็จะแม่นอยากได้เท่าไหนก็ค่อยๆบังคับดูภาพเอาค่อยๆบังคับ ดูภาพเอาเนาะ อ่ะเนี่ยแหละครับก็สรุปมาให้สั้นๆ5ข้อเนาะจริงๆก็อาจจะมีตรงอื่นอีกแต่อันเนี้ยก็คือฮิตสุดแล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเจอว่าอ่ะฉันเป็นแบบนี้ก็ปรับได้เลยครับปรับได้เลยหรือว่าถ้ามีนอกเหนือไปจากนี้คอมเมนต์ไว้ได้มาพูดคุยกันได้มาถามใต้คอมเมนต์ได้หรือว่าอยากจะให้ทำคลิปเสริมได้แน่นอนครับอ่ะงั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคยนะครับงั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับขอให้ปลอดภัย สวัสดีครับ